อันนี้คืออะไรทุกคน คิวยาวมาก คิวเข้า museum คือยาวมาก ๆ เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยว่าเราจะเปลี่ยนใจดีไหม หลังจากที่เราเข้าโรงแรมเอากระเป๋าเก็บกันแล้วนะคะ เราก็มาเดินเล่นกันถนน Oxford Street นะคะ ตอนนี้กำลังจะไป Oxford Street แม่สำเนียง <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ขอหน่อย
To Oxford Street.
Oxford Street ได้ไหม <laughs> วิแดดจ้ามากเลยทุกคน ใครว่าอังกฤษแบบไม่ร้อนคือร้อนนะคะ ร้อนแดด station ต่อไปนะคะ เราก็จะมากิน Tea Four กันก็คือชานมไข่มุก เจ้าดังของที่นี่ เรามาดูเมนูกันดีกว่า
เจกินอะไร
Four milk tea เลย four pound เดี๋ยวนี้เขาแบบเลือกน้ำแข็งเลยนะว่าจะเอาเท่าไหร่แต่ของคนไทยนี่คือน้ำแข็งเต็ม
ใช่ แข็งไม่เอาน้ำแข็งก็ได้เอาแบบร้อนก็ได้
อืมมีร้อนด้วยโอ้
หลอดมันเป็น paper นะ
อืม มันเหมือนฟุกุมัทฉะบ้านเราแก้วละห้าสิบบาทมีแก้วละสี่ปอนด์มาร้อยเจ็ดสิบ
หรอ
Tea four และระหว่างที่เราเดินกันเมื่อยมากนะคะ แล้วก็มาแวะกินนี่เลยทุกคน ซึ่งซึ่งจะบอกว่ามุกนั่งติดถนนเลยเดี๋ยวเอาให้ดูนะ เธอดูเก้าอี้ฉัน อีกนิดนึงคือเฉี่ยวไปแล้วเด็ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะนั่งรถไฟใต้ดินไปที่ร้านอาหารที่เนยได้จองเอาไว้นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังรอรถไฟกันค่ะทุกคน เรากำลังไป Notting Hill Gate กันนะคะ เราจะพาทุกคนไปทานร้านอาหารที่น้องเนยได้จองไว้บอกว่าอร่อยมาก แล้วอีกที่นะคะ เราจะพาทุกคนไปเดินตลาด Notting Hill กัน ซึ่งจะเปิดแค่วันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น
Your turn. Sea bass sauce or you want pasta?
Sea bus
Sea bass baked. Yes, please. Yeah, perfect.
and bread aubergine octopus starter อันนี้ก็จะเป็น appetizer ของเขานะคะ เป็นพิซซ่า
Oh, it's, it's solely mine, I'm afraid. I'm not that I'm afraid at all.
ตอนแรกที่คิดว่าจะไม่ชอบ คือชอบ อร่อย <laughs> It's nice มากเลยทุกคนมัน
อร่อยไหม But like I can't eat this, you know.
อร่อย มันอร่อยมากๆ อร่อย
I know.
เห็นจานแล้วแบบว่า อุ้ยมันเยอะมากๆเลย อาจจะกินกันหมดไหมทุกคน อืม
Thank you.
หอยแมลง
เฮ้ยอันนี้อร่อยนะ
Really, really good.
อันนี้น้อง แนะนำมานะคะ
I pink salt, white salt, sea salt.
มาลอง กันอะ เขาว่าอร่อยนักอร่อยหนา
The
Anybody think we had a, um, a, a festival to go to?
อืม ปลาปลาหมึกเขาไม่เหนียว
What's the steak, Kenny?
อืม นี่ก็จะเป็นปลา
I have mine.
I don't know I'm gonna be that big.
Maybe.
ก็อร่อยดีนะ แปลกๆ แต่อันนี้ก็คือไม่เหมือนเราเคยไปกินแต่เลี่ยนๆไง แต่พอมาเจอเนี้ยแล้วรู้สึกว่ามันไม่เลี่ยน มันมันรู้สึกว่าอร่อยอ่ะ คือเขาทำแบบไม่เลี่ยน
มันคืออิตาเลียนแท้
ใช่เขาทำไม่เลี่ยน
But thank you ever so much. Seriously, it's, it's worth it for the laugh.
แต่แบบมีหอยเยอะมากอ่ะ
สเต็กอร่อยไหม
Hmm.
ให้ดู ทุกคนมันเยอะมากมาก
How's it, bro?
ดูว่า
Is it better than is it better than best beef?
อลังการ งานสร้าง
มันเยอะจริงๆอ่ะทุกคน
No,
ตอนนี้ถ้า เป็นเวลาไทยดูมุกแบบลุก sleepy มาก
Best beef is out. Every game we go best beef, <laughs>
เพราะว่าตอนนี้เวลาไทยก็ประมาณเที่ยงคืนแล้ว แล้วเราก็ต้องมานั่งกินข้าวเย็นกัน
เนื้อนุ่มนะ
คือ sleepy มาก แต่ที่เนี้ยประมาณ
หกโมงเย็น
หกโมงเย็นเหรอ อ่ะโอเคที่นี่หกโมงเย็น
การเรากินข้าวตอนเที่ยงคืนตอนเนี้ย
และจะบอกว่าพระอาทิตย์ที่เนี่ยตกประมาณสองทุ่ม
สองสามทุ่ม
สองสามทุ่มนะคะ อ่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณทุ่มกว่านะคะ แล้วเราก็กำลังจะเดินกลับไปที่โรงแรมของเรา
แดดยังไม่ตกเลย
ซึ่ง พระอาทิตย์ยังไม่ตกเลยทุกคน แล้วก็เราก็จะพาทุกคนเดินกลับ ใช้เวลาในการเดินประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ประมาณ หนึ่งจุดห้า ไมล์นะคะ จากที่นี่เดินไปที่โรงแรมเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Notting Hill แต่เราจะกลับไปที่ Paddington นะคะ เดี๋ยวเจอที่โรงแรมค่ะ จริงๆ นี่ถ้าเรามาก่อนประมาณสักชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะคะ ตรงนี้เป็น market ก็คือเป็นตลาด มีเฉพาะวันเสาร์และอาทิตย์ แต่ตอนนี้นะคือเก็บไปแล้วเรียบร้อยดูสิ เสียดายจังอดเดินเลย เช้านี้เราก็ออกมาเดินเล่น ออกมาเดินเล่นแถวนี้กันนะคะ ช่วงนี้ก็คือเงียบนะคะ เพราะว่าเป็นพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวัน Bank Holiday ก็คือหยุดยาวนี่เองประมาณ สาม วันนะคะ เขาก็จะออกนอกเมืองกัน บรรยากาศก็เลยแบบเงียบมากๆ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่แมคโดนัลด์นะคะ ซึ่งเมนูแต่ละช่วงเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ตอนนี้เป็นเวลาเช้าก็จะเป็นเมนูของอาหารเช้านะคะ แต่ทุกคนดูแบบทุกอย่าง ไฮเทคมาก แล้วก็ใช้คนน้อยมากๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยการสั่งอาหารก็คือเป็น machine หมดแล้ว และตอนนี้นะคะเรากำลังเดินไป British Museum ซึ่งที่นี่นะคะก็จะแบบมีของเก่าที่แบบเป็นอารยธรรมของทั่วโลกมารวมไว้ที่นี่เลย ซึ่งไกด์ของเราก็คือคนเดิมค่ะ น้องเนย อันนี้คืออะไรทุกคน คิวยาวมาก คิวเข้า museum คือยาวมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นี่เราก็เลยคิดอยู่ว่าเราจะเปลี่ยนใจดีไหม เพราะว่าเนื่องจากวันนี้เนี่ยมันเป็นวันหยุดยาวเนาะ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามากันเยอะแล้ว แล้วดู ควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี <laughs> มันยาวมาก ยาวเกินไปจริงๆค่ะทุกคน คิวยาวมาก คิวเข้า museum คือยาวมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นี่ว่าเราจะเปลี่ยนใจดีไหม ตอนนี้เข้ามาด้านในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ซึ่งมุกไม่ได้มาที่เนี่ยประมาณสิบปี เกือบสิบปีเลยอะทุกคน museum ด้านในนะคะ เดี๋ยวเราให้ดู ที่นี่ก็จะรวมทุกประเทศไว้เลยนะคะ ว่าอารยธรรมของแต่ละประเทศนั้นเป็นยังไงอะ อันนี้ก็คือมัมมี่นะคะ ที่คนแห่ดูกัน อันนี้คือมัมมี่ของจริงเลยนะคะ นี่นะคะ แสดงว่าคนเขาก็ไม่ได้ตัวสูงอะไรมากเนาะ เพราะว่ากล่องมันก็แบบพอดีตัว แล้วก็มันจะเป็นกล่องที่ทำมาจากไม้เนาะ กล่องทำจากไม้แล้วก็เพ้นลายนะคะ แล้วก็เรื่องที่น่าแปลกมากก็คือสีอ่ะ มันยังอยู่มาจนถึงทุกวันเนี้ย ทุกคนดูสียังชัดมากเลย ชัดหมดเลยนะคะ เขาก็จะบอกเล่าเรื่องราวของ ของเขาอะค่ะ ผ่านทางสิ่งที่เขาได้เพ้นไป ดู ผู้หญิงเหรอ ตัวเล็กมากเลยนะ
No, mummification, mummies behind me, mummies all around.
อุ้ยนี่ของจริงเลยอ่ะ
So let's do it on a step by step kind of thing. It's it's a long process, but I'm gonna try.
Five thousand five hundred years ago,
โอ้
he was buried at the what?
อันนี้คือก่อนคริสตกาล
Where he was found in shallow grave covered with stone. His body was nature. บอกว่าเป็นอย่างนี้เลยอ่ะตอนไปเจอ
เขาเจอในทรายนะคะ
ทรายใช่ไหมตอนที่เขาตายเหมือนแบบโดน
โดนหินทับ
โดนหินทับใช่ แล้วก็มีออฟสิ่งของ
พวกนี้ก็ยังอยู่กับเขาด้วยแต่หน้าแปลกคือมันแบบไม่อะไรเลย
อยู่ข้างๆใช่ กะโหลกเขาร้าวเห็นไหม
โดนโดนกระแทก
น่าจะโดนกระแทก
แต่แบบพวก object อะมันแปลกตรงที่ว่ามันไม่มีอะไรแบบผุพังอะฝนตกนะคะวันนี้ทุกคน เรากำลังเดินทางไปหาร้านอะไรบางอย่างทานกันนะคะ ตอนนี้ก็คือฝนตกหน่อยๆ ตอนนั้นเขาก็จะเป็นสาวกของ Harry Potter Theater คือเขาก็จะฉายหนังเรื่องเดิมๆของแฮร์รี่ นี่ก็คือร้านขายของ Harry Potter นะคะ House of
เบอร์เป็นชื่อใครอ่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ไชน่าทาวน์กันนะคะ หรือที่เรียกว่าโซโห นั่นเองค่ะทุกคน เรากำลังจะไปกินข้าวร้านลาวกันนะคะ ตอนนี้ฝนมันก็ตกแบบปล่อยๆอ่ะทุกคน แล้วแล้วเราก็อยู่ที่ร้านอาหาร เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปที่ Tower Bridge นะคะ ซึ่งทางด้านนี้ของเราก็คือ
คุก
คุกคุกนั่นเองค่ะทุกคน
แต่ไม่มีใครอยู่แล้วมีแต่ผี
ใช่ เพราะว่ามันติดระดับโลก เอ้ามีคนเข้าไปในนั้นด้วย
ใช่เราเข้าครัวไปได้แต่ว่ามันต้องบุกเข้า
อ๋อ ต้องบุ๊กเข้าไปนะคะ ก็คือติดหนึ่งในสถานที่ที่ผีดุที่สุดในโลก
ผีดุ
เพราะว่าเหมือนแบบว่าเขาก็จะประหารอะไรกันในนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่ะ
ไม่มันนานแล้วอะหมายถึงแบบคุก
นี่ นี่เขาต้องแบบถือถือต่ำลงมาหน่อย จะได้เห็นหน้า จะได้เห็นหน้า
เตี้ยไง
เออ จะได้เห็นหน้าของเราทั้งสองคน
ไม่มันมันเป็นคุกแบบร้อยปีแล้วไงแบบมันนานมาก
มันน่าจะเกินร้อยแล้วไหม
ใช่อืมก็ตายอยู่ในนั้น
อ่าแล้วด้านหน้าของเรานะคะ ก็เป็น Tower Bridge นั่นเองค่ะทุกคนเรากำลังเดินไปนะคะ นี่ก็เป็นถนนที่เจมส์บอนด์ชอบมา เรากำลังจะเดินไปที่ลอนดอนอายนะคะ แล้วก็คือมีคนอยากเห็นบิ๊กเบนก็ต้องพาเดินไปเดินไปอีกสามสิบนาที เราก็เดินเลาะๆและๆข้างแม่น้ำไปแบบนี้เลย ตรงนี้ก็คือ Uber นะคะ แต่ไม่ใช่ Uber รถยนต์แบบบ้านเรา มันคือ Uber Boat ทุกคนก็คือเป็น Uber เรือ เรือทุกคน ไปเลยจะอยากไปไหนเธอก็โบกเรือไปเลยอย่างเงี้ย ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านมิชลินสตาร์นะคะ สามดาวที่ลอนดอน
ราคาปกติเลยนะ
ชื่อว่าร้าน Sketch นะคะ ร้านน่ารัก เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ และนี่ก็เป็นหน้าตาอาหาร starter ที่เราได้ค่ะ ของมุกไป ของที่มุกสั่งไปเนี่ยจะเป็น smoked salmon นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะคะ ว่าสั่งอะไรไป ส่วนอันนี้เป็น
เป็น lobster soup กับข้าว
เป็น lobster starter นะคะ ยังไม่ใช่ main course นี่ก็เป็นขนมปัง
ใช่ค่ะ แล้วก็ bread butter
โอเค
เจมีซุปเขาอีกนะถ้าอยากได้
โอเค อันนี้เป็นมันฝรั่ง
อ๋อมันเป็นแบบไม่เยอะ
อืมแบบมายองเนส
จิ้มกับ Yeah, that would be good.
Sure.
แซลมอนอร่อย
อืมอร่อย
Sure, yeah, yeah, yeah. No, I understand.
แต่เค็ม
Should we like tequila?
ไม่คาวแต่ว่าเค็ม อร่อยแหละ
Uh, only because, uh, so I have a couple of recommendations. Is a massive favourite.
มันก็จะออกเค็ม
It's a bit of the blood orange and the lemon for the sour, and it's got the cinnamon syrup for the sweetness.
ๆก็เลยต้องเอาตัวเนี้ย เนี่ยมาตัด
It's it's gin based, uh, tequila, and it's very
ตอนนี้เราก็พาทุกคนมาห้องน้ำนะคะ ให้ดูความยิ่งใหญ่ของเขาก่อน เออ คือห้องน้ำเขาเป็นแบบแคปซูลค่ะทุกคน อืม มีคนไหม น่าจะมีนะคะ อ่าไม่มี
ถ้ามิชลินสามดาวราคาแบบนี้โอเค
โอเคเหรอ
ไม่ไม่แพงหรอก
Service charge ใช่ไหม
service สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะปกติสิบสองเปอร์เซ็นต์